สวัสดีค่ะ วันนี้ วัน จันทร์ที่ 5 กรกฎาคม ปี 64 นะคะ เราก็ เตรียมโครงกันสาดนะ ตัวนี้เป็นโครงกันสาดหน้าตัดนะคะ ใบอลูมิเนียมนะคะ มุงแผ่นอลูมิเนียม ทาสีเตรียมไว้ก่อนนะคะ แผ่นยังไม่ได้ เดี๋ยวรอแผ่นพรุ่งนี้ แล้วก็มีทำเหล็กดัดไว้ค่ะ เหล็กดัด เตรียมเหล็กดัดไว้เช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีโครงกันสาดอีกหนึ่งโครง แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วก็ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านนะคะเนี่ยทำเหล็กดัดกัน ก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ยังไม่ได้ใส่ลายอะไรนะ แต่ขึ้นโครงไว้ก่อน แบบนี้เลย เหล็กสี่หุ่นตันนะคะ ตัวนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นเหล็กแบน ตามลูกค้าเลือกนะคะ อันนี้จะเป็นเหล็กแบน แข็งแรงเหมือนกันนะคะ ใช้กรอบเป็นท่อแป๊บประปาตัวนี้ ใครผ่านมาเห็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพจของเรานะคะ ร้านรุ่งเจริญศิลป์เพจผ้าม่านกันสาด .com นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ